จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ทดสอบเสียงกันหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าเซทำคลิปแล้วปรากฏว่าเสียงไม่มีก็เลยจะต้องมาทำใหม่นะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ วันนี้เราจะไปฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะตัวที่ 8 กันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าภาษาคือทักษะเนาะ แล้วก็ทักษะเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนนะคะ การฝึกฝนก็คือการทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำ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 นะ สุดท้ายทักษะก็จะเกิดนะ เรามาฝึกเขียนกันค่ะ คาคิมาโช มาค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตัวอักษรตัวที่ 8 แล้วนะคะ เป็นอักษรวรรคคะนะคะ ก็คือเสียงคุเนาะ วิธีการดูว่ามันอยู่วรรคไหนก็คือดูที่ตัวอักษรตัวแรกเนาะ ก็คือตัว K ตัวนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาดูนะว่า เอ๊ะ K อยู่ไหนนอนี่เลยนะคะ ตัว K นะคะ คราวนี้วรรคคะ แต่มันออกเสียงคุ เราก็มาดูว่า เอ๊ะ แล้วมันอยู่ เป็นแถวที่เท่าไหร่นะ เราก็มาดูที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวอักษรสีแดงตัวนี้เนาะ เป็นตัววรรค เป็นตัวสระนะคะ สระอุก็คือตัว U นี่เองนะคะ นั่นหมายความว่า ตัวคุของเราก็คือนี่เข้าชนกันเห็นปะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือตัวคุนะคะ ตัวคุเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ มันเขียนง่ายๆนะ ก็คือเขียนแบบเนี้ยฟึบแค่นี้เองนะ ง่ายมากๆเลยนะคะ คราวนี้วิธีการจำเราอาจจะจำน้องเป็ดนี่ก็ได้ค่ะ น้องเป็ดเห็นปะ เห็นน้องเป็ดใช่ไหมคะ นี่ไง ปากเป็ดฟืบฟืบเนี่ย ปากเป็ดเป็นคุแหละนะคะ เป็ดน้อยนะ ร้องกู้กู้กู้ เป็ดที่ไหนร้องกู้กู้กู้ <laughs> อ่ะจำอ่ะนะ มันจะจำยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ทุกคน เอาที่สบายใจเลยนะคะ กับอีกอันนึงเนาะของเซไตเซไตจะจำว่ามันเหมือนตัวคูณนะคะ ตัวคูณบ้านเราคือแบบนี้ใช่ปะ แต่ว่ามันจะหายไปครึ่งหนึ่งแบบนี้ เห็นปะ มันก็คล้ายๆกันอะคล้ายตรงไหนวะ หลายๆคนมอง คล้ายตรงไหนอะเซไตเออช่างมันเถอะ ก็เซจำแบบนี้เนาะ แล้วแต่เรานะว่าเราจะสะดวกแบบไหนนะ จำเป็นน้องเป็ดตัวนี้ก็ได้ หรือจำตัวคูณที่เซไตบอก แต่คูณมีแค่ครึ่งเดียวหายไปเหลือแค่นี้ก็กลายเป็นคุ แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุเนี่ยง่ายมากๆเลย เพราะอะไรรู้เปล่า มันมีแค่ขีดเดียวนะ 1 ขีดเท่านั้นนะคะ เนี่ย มี 1 ขีดเท่านั้นนะ วิธีการคือลากมาแบบนี้ แล้วก็ลากมาแบบนี้ แต่เราต้องขีดต่อเนื่องกันนะคะ ขีดต่อเนื่องกันเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเนาะ โอเค ไปอย่างนี้นะ โอเคไหม ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยมาแบบนี้นะ โอเค 1 2 แค่นี้เองนะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยตัวนี้ตัวง่ายมากๆนะ คุ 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 เหมือนบูมแมลงอะค่ะ ก็ได้ละ คุ นะคะ โอเค มาฝึกเขียน 5 ตัว เอ้ย 15 ตัวกันนะคะ คุ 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 โห ขนาดนี้มีเส้นนะยังเอียงอะ คุ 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 คุเห็นไหมง่ายมากเลยอะค่ะแต่ที่เซเขียนไม่ค่อยสวยเพราะอะไรรู้ป่ะ เขียนไม่ดีโทษปี่โทษกลองแล้วก็โทษ iPad อ่ะจริงๆนะเพราะว่าอันดับแรกเนาะมันใหญ่เนี่ยกรอบมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะจริงๆเวลาเราเขียนตัวเลขตัวปกติเราเขียนไม่ใหญ่ขนาดนั้นเราจะเขียนตัวเล็กๆแบบนี้ใช่ป่ะเนี่ยมันก็จะง่ายเห็นป่ะ อย่างเงี้ยก็จะเขียนสวยกว่านะคะเวลาที่เราไปฝึกดูนะว่าเราจะฝึกตัวเล็กๆหรือตัวใหญ่ๆนะแล้วแต่ลายมือคนเลยถ้าเกิดลายมือเรา เขียนตัวใหญ่แล้วสวยเราก็เขียนตัวใหญ่ถ้าลายมือเราเขียนตัวเล็กแล้วสวยก็เขียนเป็นตัวเล็กนะคะโอเคไปดูคำศัพท์สำหรับวันนี้กันนะคะวันนี้เซไตจะมีคำศัพท์มาให้3คำด้วยกันนะที่เป็นตัวที่ขึ้นต้นด้วยเสียงคุนะคะ ขึ้นต้นด้วยเสียงคุตัวนี้นะคะก็คือนี่ นี่นี่นะคะ3คุเลยนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเสียงอินะคะ จะคุ้นหรือยังเสียงอิเนี่ยตัวอิเนี่ย นะเห็นปะทุกคำจะลงท้ายด้วยเสียงอินะคะเพราะว่าคำกลุ่มนี้เขาจะเรียกว่า adjective อินะคะก็คือคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอินั่นเองนะคะไปดูกันทีละคำค่ะเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะจะได้มองเห็นนะคะสำหรับใครที่แบบดูเป็นมือถือเนาะคำที่หนึ่งนะคะ จะอันนี้คุเนาะคุตัวนี้ตัวอิเราได้แล้วนะคะอิจำได้ยังว่าเขียนยังไง อินี่ไงอิเห็นไหมเหมือนสระอิ <laughs> เหมือนตรงไหนไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันเหมือนสระอิแล้วกันเนาะโอเค คำแรกเนาะคุตัวที่สองเรายังไม่ได้เรียนนะอ่านว่าละนะละนะคะ คราวนี้เสริมนิดนึงละกันไหนๆมันมีตัวละแล้วนะวรรคละนะคะมันจะถูกถอดเสียงเป็นโรมันจิด้วยตัว R นะคะแล้วก็ในภาษาไทยถ้าเราจะเขียนเป็นรอเรือนะคะแต่เวลาที่เราออกเสียงจริงๆเราไม่ออกรอเรือนะเราจะออกเป็นลอลิงนะคะทุกคนโอเคไหม ถอดเสียง เป็นภาษาอังกฤษตัว R ภาษาไทยก็จะเป็นรอเรือแต่เวลาพูดจริงๆจะพูดออกเสียงเป็นลอลิงไม่งงนะคะไม่งงนะโอเคเดี๋ยวพอถึงวรรคละเดี๋ยวเซไปทวนให้อีกทีละกันนะคะตอนนี้ไปที่คุก่อนละกันเนาะโอเคคำแรกนะคุ ละอินะคะเหมือนเดิมนะคะอะไรนะ สระเจอสระนะคะมันจะมีการทำไมนะภาษาล่างกันนะคะกลายเป็นเหมือนเราได้ยินหนึ่งเสียงแต่เป็นเสียงควบอะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นละอิละอิละอินะคะเราจะไม่ออกเสียงละอิละอิแต่เราจะออกเสียงเป็น ไล่ ไล่แบบนี้นะคะก็จะเป็นคุไร คุไรแบบนี้โอเคไหมโอเคคำว่าคุไรแปลว่ามืดนะมืดในที่นี้ก็คือคำที่มันตรงข้ามกับสว่างนะอย่างเวลากลางคืนมันมืดใช่ปะเราก็จะพูดว่าคุไรแบบนี้นะคะไปต่อที่คำที่สองนะคะ คำที่สองตัวนี้คุเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็อยู่วรรคละเหมือนกัน แต่เป็น RO นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น อิ เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ สระเจอสระ ออกเสียง ควบคู่ภาษาล่างกันจากโลอิโลอิจะไม่ออกเป็นโลอิโลอิแต่ออกเป็นโลยโลยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำที่สองเราจะอ่านออกเสียงว่าคุโดยคุโดยนะคะ ตัวคุโดยเนี่ยจะแปลว่าสีดำนะคะ สีดำอ๋อทำไมอันนี้สีชมพู สีดำนะจ๊ะ สีดำหรือว่าดำนะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อที่คำที่3นะจ๊ะ คำที่3 คุมาเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้วรรคละอีกแล้วแต่ ไม่มี ยังไม่ได้เรียนเนาะ ตัวนี้จะออกเสียงเป็นรุนะคะ รุ อันนี้เทคนิคการจำอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ตัวมีรูตรงเนี้ยให้จำไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยมันรุเว้ย รุมีรู รุมีรู จำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปถึงวรรคละแล้วเซจะไปบอกอีกทีว่าหลักการจำจะจำแบบไหนนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็ยังไม่ได้เรียนออกเสียงเป็นชินะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็อิ เหมือนเดิมเลยค่ะ เธอเจออีกแล้ว อิบวกอิ ออกเสียงว่าอะไร อิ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 อย่างนี้ปะไม่ใช่นะคะ อิกับอิไม่ได้ออกเสียงเป็นอิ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 นะ แต่จะออกเสียงเป็นอีเป็นเสียงยาว คราวนี้คำนี้มันมีพยัญชนะตัวชิมาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะออกเสียงเป็น ชี่ ชี่นะคะ ไม่ใช่อีนะ ต้องเป็นชิอิชิอิแล้วก็เป็นชี่ชี่ลากยาวแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคำที่3ก็จะออกเสียงว่า คุรุชิคุรุชินะคะ ก็คือ คุรุแล้วก็ต่อด้วยชีตัวนี้นะ ก็จะเป็นคุรุชิคุรุชินะคะ คำนี้จะเป็นคำที่มีความหมายค่อนข้างเศร้านิดนึงนะคะ ก็คือแปลว่าทุกข์ทรมานนะคะ เจ้าเอคุรุชิเนี่ยนะคะ สรุปวันนี้นะคะ เราได้วิธีการเขียนตัวอักษรฮิรางานะตัวที่8ก็คือตัวคุนะคะ ตัวคุตัวนี้เนาะ แล้วก็ได้คำศัพท์ไปทั้งหมด3คำนะคะ คุไรแปลว่าอะไรนะ แปลว่ามืดนะคะ คุโรยแปลว่าสีดำเนาะ แล้วก็คุรุชิที่แปลว่าทุกข์ทรมานประมาณนั้นเจ็บปวดเหลือเกินแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆจำคำศัพท์ไปเด้อ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ